ทักทายค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ มื้อวานนี้เฮ็ดขนมปังนะคะ ทุกคน ฝนมันตกนะคะ ฝนมันตกก็เลยได้เฮ็ดขนมปังอีกแล้วนะคะ เฮ็ดแบบว่ารีบๆเลยนะคะ เฮ็ดตอนห้าโมงแลงแล้วก็หกโมงแลงก็ปั้นแป้งนะคะ ทุกคน ก็เอาแป้งมาปั้นมาปั้นแบบนี้นะคะ มื้อวานนี้ฝนก็ตกนะคะ มื้อนี้ฝนก็ตกอีกแล้วนะคะ ตื่นมาก็เป็นอากาศแบบว่าสดชื่นสดชื่นแบบหนาวๆนะคะ ทุกคน ตุรกีตอนนี้ถ้าเกิดว่าฝนตกก็คืออากาศเย็นนะคะ อยู่ที่ประมาณสิบองศานะคะ สิบกว่าองศานะคะ ก็คืออากาศเย็น ถ้าเกิดว่าออกไปข้างนอกก็ลมแฮงมานี่หนาวเลยนะคะ สิใส่พ่อน้องอีสาไปซื้อขนมปังก็โอ้เป็นหวัดทั้งพ่อทั้งลูกนะคะ ทุกคน น้องอีสาเมื่อก่อนนี่ที่ไปเล่นของเล่นไปเล่นเครื่องเล่นมานะคะ ลมแฮงบักคักนะคะ ทุกคน น้องอีสากลับมาก็ มามือหลังมาก็คือเป็นหวัดนะคะ ทั้งพ่อทั้งลูกเลยค่ะ ขนมปังมื้อนี้พันก็พักแป้งไว้ชั่วโมงนึงคือเก่านะคะ พักแป้งไว้ตอนห้าโมงนะคะ แล้วก็มาเฮ็ดตอนหกโมงค่ะ ทุกคน หลังจากนั้นก็เอาแป้งมาปั้นเป็นก้อนแบบนี้นะคะ พร้อมที่สิใส่ไส้นะคะ มื้อนี้พันเฮ็ดขนมปังแบบเร่งด่วนนะคะ ไส้ที่มีก็คือมีแต่ชีสนะคะ ทุกคน มีชีสสองอย่างนะคะ ก็ใส่แต่ชีสนะคะ มันฝรั่งก็บ่ได้ใส่นะคะ บ่ได้ไปตลาดค่ะ ทุกคน ฝนตกติดติดกันบ่ได้ไปยังบ่ได้ไปช้อปปิ้งมาร์เก็ตเลยนะคะ ยืนปั้นแล้วแล้วก็เมื่อยนะคะ รู้สึกเมื่อยก็เลยนั่งนั่งปั้นดีกว่านะคะ ทุกคน <laughs> ฉันจะยืนเฮ็ดหยังว่าคิดไปคิดมาว่าจะยืนเฮ็ดหยังเนาะค่ะเนาะ ยืนให้เจ้าของเมื่อยนะคะ แต่ว่าการยืนเฮ็ดขนมปังคือว่ามันแบบว่ามันโล่งๆนะคะ มันสบายตัวนะคะ พอเรานั่งก็เออรู้สึกสบายกว่าอีกค่ะ มื้อนี้น้องอีซ่าก็มีการปั้นขนมปังของเจ้าของนำนะคะ ทุกคน น้องอีซ่าปั้นขนมปังสองก้อนนะคะ เพิ่นเพิ่นก็ปั้นปั้นของเพิ่นแล้วเพิ่นก็ขอใส่ใส่ของเพิ่นเองนะคะ อยากเฮ็ดนำค่ะบ่ได้มาเป็นลูกมือแม่นะคะ เพิ่นอยากเฮ็ดของเพิ่นเองค่ะ เบิ่งนะคะท่าทางทะมัดทะแมงบ่ค่ะ เดี๋ยวโตอีกหน่อยนึงก็สิสอนให้เฮ็ดแล้วค่ะ ปั้นขนมปังเสร็จแล้วนะคะ พันก็เอามาใส่ใส่นะคะ ทุกคน ขั้นตอนการใส่ใส่ก็ประมาณนี้นะคะ ตามคลิปวิดีโอเลยนะคะ ทุกคนเบิ่งไปนะคะ พันปั้นขนมปังบ่ค่อยเก่งนะคะ ทุกคน ปั้นเป็นรูปนั่นรูปนี้บ่ค่อยเฮ็ดนะคะ สิเฮ็ดแบบว่าแต่เดิมๆที่เจ้าของเคยปั้นนะคะ ต้องไปเบิ่งในเอ่อ ทางช่องนั้นซะก่อนนะคะ เอามาเบิ่งนะคะ ว่าเขาปั้นกันแบบใดแน่นะคะ รูปร่างหน้าตาเนาะคะก็คือแบบว่ายังบ่ทันได้เก่งปานใดนะคะ ขนมปังสูตรนี้นะคะ พันเรียนจากเอ่อ ช่องของคนตุรกีนะคะ ทุกคน เพิ่นสอนเฮ็ดขนมปังนะคะก็เอาสูตรมาจากเพิ่นเลยนะคะก็สูตรนี้พันก็เริ่มเฮ็ดแบบว่าชำนาญแล้วนะคะ ทุกคน เฮ็ดคล่องแล้วค่ะ เพราะว่าเอาไปให้ญาติพี่น้องหลายๆคนกินเพิ่นก็บอกว่าโอเคแล้วนะคะ อร่อยกว่าร้านอาหารอีกเพิ่นว่านะคะ แถมมีไส้ให้กินนำพร้อม ใส่ใส่ขนมปังเสร็จแล้วนะคะ พันก็เอาเข้าตู้อบนะคะ จะอบรอบแรกอ่าห้าสิบนะคะ อุณหภูมิห้าสิบนะคะ ใช้เวลาสิบห้านาทีก่อนนะคะ ให้ขนมปังเพิ่นฟูขึ้นมานุ่มๆก่อนนะคะ เสร็จแล้วนะคะ พันก็เอามาทาไข่นะคะ ทุกคน ไข่เหลืองค่ะ ผสมกับน้ำมันพืชนะคะ ที่ตีไว้นะคะ พันก็เอามาทา เสร็จแล้วพันก็โรยงานะคะ ทุกคน งาที่เราใส่มื้อนี้ก็มีแต่งาดำนะคะ งาดำอย่างเดียวงาขาวก็เบิดนะคะ ทุกคน อย่างที่บอกว่ามื้อนี้เฮ็ดขนมปังแบบฉุกละหุกฉุกเฉินนะคะบ่มีหยังเลยค่ะจากนั้นก็เอาขนมปังไปอบอีกรอบที่สองนะคะ
หลัง
ใส่ไฟหนึ่งร้อยแปดสิบองศานะคะ อบอยู่ประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้านาทีนะคะ ขั้นตอนนี้ก็ค่อยเบิ่งเอาเองนะคะ ว่าสุกหรือยังนะคะมื้อนี้พันเผลอไปยากกับน้องอีสานะคะ
แต่ว่า
กลับมาเบิ่งอีกทีนึงขนมปังเกือบไหม้ค่ะ ทุกคน แต่ก็โอเคค่ะ ออกมาก็เกือบไหม้แต่ก็น่ากินอยู่ค่ะ ทุกคน เกือบไปแล้วนะคะ อีกนิดเดียวค่ะ
ตอนนี้เขาเริ่มนุ่มแล้วนะคะปูดปูดนุ่มๆเลยค่ะทุกคน วันนี้ใส่ไข่ไปแค่ฟองเดียวนะคะ ไม่ได้ใส่ไข่เยอะ ปกติใส่สองฟองเนาะ ลอง ลองดูค่ะ